สร้างระบบการรับส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนสู่โรงพยาบาลเอกชนให้ได้รับการรักษาและตรวจวินิจฉัยอย่างรวดเร็วในระยะเวลาจำกัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตและเป็นปัญหาสำคัญทางด้านสุขภาพโรงพยาบาลจึงมีระบบรับส่งต่อผู้ป่วยพร้อมให้ข้อมูลผู้ป่วยที่สอดคล้องกับความต้องการในการรักษาเฉพาะทางทำให้ลดระยะเวลาในกระบวนการดูแลผู้ป่วย
คิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะให้มีคนที่ดูแลเขาต่อจากเราได้นะคะ เราก็เลยมองว่าโรงพยาบาลชุมชนนี่แหละอยู่ใกล้บ้านคนไข้นะคะแล้วก็เป็นที่ที่เขาจะไปติดตามอาการได้
มีการให้ข้อมูลของผู้ป่วยอย่างครบถ้วนจัดตั้งคลินิกผู้ป่วยโรคหัวใจ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลตนเองจนเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ก็เริ่มต้นแรกๆอาจจะมีล้มบ้าง ท้อบ้าง มีคนไข้ไม่มาบ้างแต่เราก็สู้ สู้เพื่อคนไข้ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเขาอะค่ะ
จัดตั้งทีมดูแลผู้ป่วยมีระบบติดตามอย่างชัดเจนออกเยี่ยมบ้านซึ่งจะช่วยให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างครอบคลุม
สรพ.เองก็เป็นหน่วยงานตรงกลางที่มาช่วยทำให้เรามีการขับดันเรื่องงานคุณภาพให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยเรามีความเห็นที่ตรงกันมากขึ้นในเรื่องของความสุขของคนทำงาน แล้วคนไข้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อันนี้น่าจะเป็นจุดยืนร่วมกัน
สรพ.ฝันที่จะเห็นโรงพยาบาลมีความปลอดภัยมีมาตรฐานผสมผสานมิติจิตใจของคนทำงานร่วมกับการทำงานอย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความรักความเอื้ออาทรอย่างยั่งยืนของวงการสาธารณสุขไทยครับ